สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับช่องพยากรณ์ฝนวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับขอบคุณครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข่าวสารจากกรมอุตุด้วยนะครับ ที่แจ้งเอาไว้นะครับ พายุไซโคลนยาอาร์ต บริเวณกาลกตาประเทศอินเดีย ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไป ลักษณะอากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคเหนือ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตร พิษณุโลกเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ด ยโส อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เน้นในจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรี อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่เสี่ยงภัย เสี่ยงฝนตกหนักประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ กันนะครับ ว่ามีที่ไหนกันบ้างนะครับ จังหวัดตราก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครศรีธรรมราช ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด ระยอง ชลบุรี บุรีรัมย์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโส ระนอง พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม